สวัสดีค่ะมื้อนี้กะ10โมงหรือ11โมงเราจะมาถอนเบี้ยพริกปาปริก้าหรือพริกหวาน เอาไปปลูกอยู่กระเวกเฮาหรือบ้านผักนะคะนี่ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะมากเลย นี่เดี๋ยวกล้องให้ดูเนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้เพลี้ยอย่างก็กำลังลงเยอะมากๆเขาก็จะถอนได้เลิกถอนไปปลูกบ้านผักกันเองมาเดี๋ยวเรามาถอนกันเลย อันนี้ค่ะ จะใส่อันนี้ไป ถอนเลยจ้ะ เลือกต้นที่ว่าที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ที่เราจะนำไปปลูก เพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆค่ะ รากเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ เสียดายมากๆเลย เอาต้นที่ว่าค่อนข้างจะอวบจะใหญ่ๆเนี่ยนะนี่รากฝอย เยอะมากๆ แต่ว่าต้นพริกอันนี้นะคะ ลูกเขาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ลูกยาว แต่ว่า ต้นเขาจะบ่สูง ต้นเขาจะเตี้ยจะต่ำนั่นเอง แต่ว่าปาปริกาลูกกลมๆลูกเขาอะค่อนข้าง ที่จะใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าต้นของเขาอะจะสูงใหญ่กว่าพริกชนิดนี้พริกชนิดนี้ต้นจะบ่สูง โอ้อันแมงอันนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ดูสิ เราต้องถอนออกให้หมดเลยนะ รู้สึกเสียดายอะแต่ว่าต้องถอนออกให้หมดเพราะว่าไอ้นี่มันเริ่มขึ้นเยอะแล้วอะเพลี้ยเขาเรียกว่าเพลี้ยเห็นปะถอนออกเลยจ้ะเนี่ยเยอะมากๆ เราปลูกมาหมดก็จะได้ทิ้งค่ะ เพราะว่าหว่านแบบเพื่อหว่านแบบเพื่อไว้กลัวแบบว่า เขาบ่ขึ้นเราก็เลยหว่านหมดเลย ดูดิเพลี้ยขึ้นเต็มเลย เรียบร้อยป่ะ เดี๋ยวไปหลังบ้านเลยค่ะ ไปปลูกอันนี้ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นพริกไทยนะคะ หรือพริกเผ็ดนี่ก็จะถอนออกเลย ถอนออกเลยค่ะบ่เก็บไว้ เพราะว่าเพลี้ยเริ่มลงแล้ว อันนี้ก็เป็นพริกเผ็ดนะคะนี่ถึงจะขึ้นมาทีนี้เรามาปลูกพริกกัน เดี๋ยวอันดับแรกใส่ถุงมือก่อนจ้ะเขี่ยดินก่อนหนึ่งต้น สองต้น สาม แถวละสาม เราจะเลือกต้นที่ว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ หรือว่าจะมีบางต้นที่ว่าเราเด็ดใบไว้แล้ว เด็ดกิ่งเด็ดก้านเขาแล้วเขากำลังแตกขึ้นมาใหม่ ที่เหลือก็คงจะได้เอาทิ้ง เพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะมาก ลมค่อนข้างที่จะแรงนะคะข้างนอก โอ้ เสียดายจุ่มเยอะมากๆเลย เยอะมากๆเลย ต้นนี้หรือเปล่า นี่ต้นนี้ โอเค ปลูกประมาณสัก 4ต้นพอละมั้ง เดี๋ยวนับ 1 2 3 4 5 6ต้นพอแล้ว 6ต้นพอ เพราะว่าบ่มีพื้นที่ละ ที่เหลือเราก็จะไว้เก็บไว้ปลูกผักอย่างอื่นนะคะ ดูดิ ที่เราถอนมาเสียดาย แต่ว่าก็ต้องถอนออกเพราะว่า พื้นที่มันบ่มีละ แล้วก็ปลูกปาปริก้าลูกกลมนะคะทีนี้ อันนี้ก็จะเอาทิ้ง ปลูกผักไปก็ได้ยินเสียงลมข้างนอกแรงมากค่ะ พัดจนอันกระจกที่เราเปิดระบายบ้านผักก็สิพังเด้อจ้ะ เดี๋ยวทีนี้ข้อยก็จะปิดนะคะ เซฟไว้ เดี๋ยวเขาจะพังนั่นเอง มื้อนี้ข้อยก็สิบ่เปิดดอกค่ะ ปิดไว้เลย เดี๋ยวมื้อใดอากาศดีๆ ข้อยก็จะค่อยมาเปิดระบายอากาศให้ต้นผักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่ข่อยปลูกผักในบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็สิปิดอิหยังเรียบร้อย ข่อยก็จะไปปลูกผักสลัดที่ฮกบีชต่อนะจ๊ะ เพราะว่าก่อนที่ฝนจะมา เพราะว่ามื้อนี้เขาบอกว่าจะมีฝนแล้วก็มีลมนะคะมื้อนี้